สวัสดีตอนบ่ายนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ โอ้ อากาศร้อนระอุเลยนะฮะ
จ้าจ้า ส้มได้จ้า
เอฟ ซี มาเลยย่า
แมนอยู่ทางหอภาพ
อ๋อมี เอฟ ซี มานะฮะคุณผู้ชม
ขึ้นชมได้ค่ะ ขึ้นเลย
ก้อนเมฆสวยมาก
ของลันคิว
แม่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาแต่อันนี้อันคำสนด
คำชะโนด
จ้ะ
อ๋อ
ฮ้อนคักเนาะมื้อนี้
อืมร้อนมากวันนี้ร้อนร้อนกว่าทุกวันในรอบหลายเดือนเลยวันนี้
ตั้งตก
ใช่ไหมนะ
สงสัยฝนจะตกมั้งคืนนี้
ใช่บ่นั่นน่ะ
เดินไปข้างบนได้เลยครับแต่มันร้อนนิดนึงวันนี้
นอนแล้ว
แต่ก็ได้ดังแล้วก็ดังได้ได้บ่ใช่ไหน
เด็กสิดังแล้วก็
โอ้ดังเพราะด้วย
เออนี่เอาเอาเอา นี่แหละผู้ชาย
ยกหนักไม่ไหว
เสือต้องสองคน
ต้องย่อตูดอย่างนี้จะได้ไม่ปวดหลัง
อ้าวกระเป๋าใคร โอ้
อ้าว
กระเป๋าก็ไม่มีที่จะตั้ง
กระเป๋าพันน้ำ
กระเป๋าพันล้าน
ดาด้าขึ้นบนดาด้าขึ้นบนขึ้นบน
ขึ้นบนเหรอเออแล้วไปข้างบน ดันไปดันไป
อ้าวอาหารแมวใครเนี่ย
ใครที่มีลูกเยอะกว่าเพื่อนในนี้ ที่บ้านก็มีแต่แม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 ่
อีกหนึ่งลังอีกหนึ่งลังอ้าวไป ขึ้นรถขึ้นรถ
พร้อมกันก็ได้เนาะ
รอยากจะได้ไม่เป็น
ไปใกล้ๆ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยเปิดท้ายเลยนั่งครับ เอาเสือไม่ยกเลย เอาลงมา
แต่ว่าคนเดียวได้เหรอ
ไม่ได้
ถ้าเรารู้สึกว่า หนักให้เราย่อตูดลงไปแบบนี้
นะ
มันจะช่วยผ่อนแรง
นี่แหละที่ค่อยเห็นการทำงานที่ต้อง เร็วมาก คือถ้าเราไม่จำเป็นไม่ต้องไม่ต้องก้มนะคือเราย่อตัว
ไปแล้วเนาะ
ใช่เขาไม่ให้ยกให้เขาไม่ให้ก้ม
อืมให้ย่อตัวลง
ห้ามก้มตัวก็ให้ใช้การย่อก้นย่อเอวย่อขา
ไม่ใช่ ไป เสือไหวหรือเปล่า
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ ยังปวดอยู่ ต้องระวัง
ยังไม่ได้ มายกเอง ค่อยเด็กแข็งแรงนะจริง โอ้โหเตะรองเท้าจะล้ม มันจะเอ็มยก แกก็ยก
แถมจะเอ็มแถม
แถม
หมดแล้วเหรอ
ไม่ได้
ยังเดี๋ยวจะลบ
ไปรถ
จะลบ นี่เหลือแค่ชามเยอะ นี่แค่ชาม
สำหรับที่นี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
นี่ก็อัปเดตนะครับการทำโกดังเก็บปลาร้านะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของประตูนะครับ หลังจากที่เปิดประตูออกจากออฟฟิศนะก็เข้า
วันได้เดี๋ยวทั้งวันวันนี้
ประตูเนาะนี่ประตู
ประตูโกดังตรงนี้เนาะ
ตามไปอยู่แผ่นพื้นนะ
ค่อยฮะ
ตามไปอยู่แผ่นพื้น
ใช่ไหม
โอ้
อะไร
ดูจานกะเพรา
นะเกลี้ยงนับเลยโอ้
หมดเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่ข้าวหนึ่งเม็ด
เม็ดเดียวก็ยังไม่เหลือมือกินหมด
เออแสดงว่าอร่อยจริงๆ
เพราะว่าหิวหิวหิว
หมาเลีย
หิว ว้ายหมดก็ไม่ได้ใส่มาเหรอ
อ่ะได้เวลาเข้าสวนนะฮะ แดดร่มลมตกนะฮะตัดแต่งกิ่งต้นไม้ดอกไม้นะครับ โอ้สวยจังดอกกล้วยไม้หลากสี ลืมใส่ถุงมือมาอีกแล้ว เวลาเราเดินผ่านซุ้มตรงนี้ทีไรนี่ก็ต้องระวัง นะค่อยๆลบกิ่งนะฮะ กลัวมันจะ ทิ่มตา ยิ่งมันเป็นเฟื่องฟ้ามันมีหนามด้วยนะฮะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังนะครับผมนะวางไว้ก่อนนะฮะ เพราะตอนนี้มันดูไม่เป็นหัวใจแล้วมันดูเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ
ไอ้ไอ้หลงมันอยู่นี่รถ
ฮะ
นี่
จริงเหรอ
อยู่โน่นแล้ว
ยุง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  โอ้มียุงบินด้วย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะท้ายบ้านท้ายบ้าน
ดูกิ่งมันออกมาสิ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่เท่าไหร่แล้วฝนจะตก
วันนี้วันที่สิบสอง
อ่ะฝนจะตกสิบสามเหรอ
ใช่พรุ่งนี้ฝนตก
พายุอะไรหรือเปล่า
เป็นพายุลูกใหม่แต่ยังไม่ได้ดูว่าชื่ออะไร แต่คิดว่ามาแน่เพราะ Google บอกแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพรุ่งนี้
เหรอตอนเช้าเลยเหรอ
เช็คแล้ว
แต่เช้าเลยเหรอ
อืม
โอ้พรุ่งนี้ฝนจะตกแต่เช้าไม่แน่นะอาจจะตกตั้งแต่คืนนี้ก็ได้
คืนนี้ใช่
ปริบปรับปรับปรายแล้วก็มันก็ ค่อยเยอะๆเยอะๆเยอะๆ
ตกมาเลยเพราะตอนนี้ร้อนมาก
เราต้องดูก่อนนะว่ามัน มันมีตัวนั้นหรือเปล่าเสือ
แตนน่ะเหรอ
เออ
เฮ้ยแตนอยู่ไหนแสดงตัวหน่อย
เอาบนนั้นมันไม่มีลุงก็ดูข้างล่าง
แสดงตัวหน่อยสิแตนอ่ะ
ดูดิ มันไม่มีดอกจริงๆนะกุหลาบ
อืม อืมยุงก็บินว่อนเลยนะ อืม
โอ้ตรงนี้ปอเทือง
อืม
นี่ เยอะเลย เสือเห็นไหม มีปอเทืองกิน
อืม
กุหลาบมีคม
ขม หนามคมมาก ทั้งกุหลาบทั้งเฟื่องฟ้าช่วงนี้มันหนามโตมาก โตมากับฝน
แย่งกันโตค่อยโตมั่งเจ้าโตมั่ง
อืม โอ้ยุงกัด เหยียบที่
แล้วแต่กอมันจะได้
แตกแขนงใหม่แตกกิ่งใหม่
จะได้แตกขึ้นมาใหม่ กินอะไรไม่รู้ร่มของมีคม ดอก มีตำลึงด้วย
หืม จริงดิ มีตำลึงด้วย
ตำลึงที่เราเคยกิน
หนามคุณผู้ชม มีหนามแล้วก็มียุงด้วยนะฮะ มาแบบครบทีมเลย
ใครแต่งอย่างนี้ก็เก็บดีนะ
อืม
แล้วคนบางคนกลับมาถามหา
อืม
เสือรู้ไหมว่าใคร
อืม
เพราะเขาชอบใช้อันนี้นะมาก
อืมใช่
อันอื่นก็ไม่เอา
เขาถนัดอันนี้
ที่แรกค่อยกับใช้ไม่เป็น เฮ้ยตอมโอ้โหทำไมเนี่ยยุงเนี่ย
ยุงนะเนี่ย ขนาดยังไม่เย็นเลย ยุงแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่ด้วย
ตัดทำไมมันไม่มีดอกดูดิ
อืม มันหมดยุคของมันแล้ว
ที่จริง
ตัดเลย
มันบอกว่าอะไรจะมาแต่งกิ่งให้สักทีอยากออกดอกใหม่ได้แล้ว
เพื่อให้มันแตกกิ่งใหม่ อืม